ผมยาวและทำให้หน้าดูโทรม ดูเป็นคนมีอายุ หรือนายว่าไง เห็นด้วยเลย ทั้งทั้งที่นายเป็นคนดูดีมาก ถ้างั้นคลิปนี้เรามาแนะนำวิธีการตัดผมด้วยตัวเองกันดีกว่าไหม ไอ้แล้วทรงนี้เขาเรียกทรงอะไรอะ ทรงเนี้ยเหรอ เขาเรียกทรง Slick back undercut สไตล์ครูสวัสดิ์ไง ตัดง่าย เดี๋ยวพาตัด ตัดเองเลยเหรอ อ๋อใช่สิ เดี๋ยวคลิปนี้เราไปชมครูสวัสดิ์พาตัดผมครับ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปดีๆจากครูสวัสดิ์ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และที่สำคัญกดกระดิ่ง เวลามีคลิปใหม่ๆ จะได้รับการแจ้งเตือนด้วยครับ ไปชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงครูสวัสดิ์พาทำ ทำไปเรื่อย ทำเพื่อเรียนรู้และนำผลการเรียนรู้สู่การปฏิบัติจริงครับ เพื่อจะได้แบ่งปันประสบการณ์ และเป็นช่องทางในการแสวงหาความรู้กับทุกๆท่านอีกช่องทางหนึ่งครับ วันนี้ครูจะพามาตัดผมด้วยตนเองครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการตัดหลักๆก็เลยหลักๆก็มีนี่ครับ เเขาเรียกว่า scraper นะครับ hair scraper ไม่ใช่แบตเตอรี่นะครับ hair scraper อันนี้ก็เป็น รองหวีนะครับ แต่ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า guide comb นะครับ guide comb ครูใช้สองเบอร์ คือเบอร์หนึ่งกับเบอร์สอง ยู เอส เอ นะครับ แล้วก็จะเป็น แปรงแปรงนี้เอาไว้สำหรับ ปัดทำความสะอาด เครื่องมือนะครับ แล้วก็สำคัญก่อนตัดจะต้องมีแป้งนะครับ เดี๋ยวลงครูเดี๋ยวครูจะต้องลงแป้งเลย การลงแป้งเนี่ยก็ไม่รู้ลงเพื่ออะไรแหละ แต่สำหรับครูเองแล้วเนี่ยครูลงเพื่อที่จะไม่ให้ผมเนี่ยมันติดตัวนะครับ ลงตามแขนตรงลงตามอะไรไปเลย นะฮะ เพื่อไม่ให้ผมมันติดตัว อ่ะ ทีนี้มาดูกันมาดูขั้นตอนการตัดกันเลยครับเอ่อครูจะใส่ วันนี้ครูจะใช้ guide comb เนี่ยเบอร์หนึ่งเลย ทรงที่จะตัดวันนี้เป็นทรง Slick back undercut นะครับ ก็จะเป็นลักษณะ ข้างๆเนี่ยเตียนหมดเลย ทั้งหลังเตียนหมดเลย เว้นไว้แต่ข้างบนที่จะต้องมีผมยาวพอสมควรที่จะเอาไว้สำหรับเสยปิดด้านหลัง นะครับ นี่คือลักษณะของทรงเขา ทีนี้มาพูดถึงลักษณะของผมคนเนี่ยธรรมชาติของผมคนเนี่ยมันจะ ยาวมาเท่ากันเองครับ ไม่ต้องกลัวดังนั้นเวลาจะตัดเนี่ยอย่าไปกลัวว่า มันจะกระบ่อนกระแบนไม่เท่ากัน เวลามันยาวเนี่ยมันจะเลี้ยงเท่ากันเองนั้นพอรู้ธรรมชาติของมันเนี่ยขอให้ทุกคนมั่นใจแล้วก็กล้าตัดครับ ครูจะเริ่มเลยครับ วิธีการตัดเนี่ยเราจะตัดจากข้างล่างไล่ขึ้นไปตรงๆข้างบนเลย ตัดเตียนเลย มันมี รองหวีหรือไกด์คมเนี่ย บังคับอยู่มันไม่มีมันมันไม่ไปถึงหนังศีรษะหรอกครับนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูเลยครับ นี่เปิดเครื่องแล้วนะครับสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงด้านนี้ อ่ะเดี๋ยวขอถอดแว่นก่อน ไล่ขึ้นไปเลยมองเห็นไหมครับ เนี่ย กล้าๆตัดเลย ไล่ขึ้นไปตรงๆ นะครับมองเห็นไหม ดูในกระจกก็ได้ เนี่ยไล่ขึ้นไปตรงๆเลย เพราะว่าทางผมมันชี้ลงมาเราก็ ตัดสวนขึ้นไปนะครับตัดสวนขึ้นไปตรงๆ ครับตัดขึ้นไปตรงๆเลย ด้านนี้ นะไม่ต้องกลัว ข้างหลังเนี่ยอาศัยสัมผัสอย่างเดียวเลยครับเอาความรู้สึกไว้เลยนะครับถ้าจะไล่ขึ้นไปตรงๆเนี่ยไล่ขึ้นไปตรงๆเลยวันนี้ผมของครูด้านหลังเนี่ยมันสั้นพอดีดังนั้นครูเลยไม่ใช้ไม่ใช่เบอร์สองครูจะใช้เบอร์หนึ่งเบอร์เดียวเลยนะครับไล่ขึ้นไปตรงๆทีนี้ ส่วนสำคัญคือส่วนที่ เป็นรอยต่อระหว่างผมส่วนบนกับผมส่วนล่างเห็นไหมครับตรงนี้แหละที่เราจะต้องเอ่อ ไล่ให้ดีนะครับอ่าเดี๋ยวครูจะตัดตรงนี้ให้ดู นะครับก็จะไล่ขึ้นไปตรงๆนะครับตัดตัดเฉพาะส่วนที่มัน ชี้ขึ้นมา ทรงนี้เนี่ย ถ้าจำกันได้ ดารา ดังๆนะครับหรือ เอ่อพวกซีเลบทั้งหลายถ้าจำกันได้ก็คือเดวิดเบคแฮม อ่า พอจะนึกออกนะครับ เนี่ยพอตรงเนี้ยเก็บที่มันชี้แล้วเนี่ยทีนี้เวลาตัดไปตรงๆมันก็หมดแล้วนะครับอ่ะลองไปดูอีกด้านหนึ่งคงจะคงจะต้องดูด้านนี้ ดูในกระจกดีกว่านะเพราะครูมองไม่เห็น นะครับ นี่ฮะไถขึ้นไปตรงๆเลยไม่ต้องกลัวธรรมชาติของผมเนี่ย มันจะไล่ยาวของมันไปเอง นี่เลยนะครับอ่ะทีนี้ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับตัดส่วนที่มันชี้เนี่ยออกไปเลย นี่ อย่าไปกลัวมัน ธรรมชาติของมันมันยาวเองได้ เราก็ตัดให้มันสั้น นี่ครับ ก็อยู่แค่ประมาณนี้ นี่เนาะ เห็นไหมครับส่วนที่ชี้เนี่ยก็หายไปแล้ว ทีนี้อย่างที่บอกนะครับส่วนหลังเนี่ย ส่วนหลังเนี่ยอ่ะ สัมผัสอย่างเดียวเลยครับ ใช้สัมผัสเอาอย่างเดียวสังเกตนะครับนิ้วก้อยครูเนี่ยจะจะลองไว้เพื่อสัมผัสผมว่าอ่าสุดแค่ไหนเนี่ยนิ้วก้อยนะครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับจริงๆนะถ้าเกิดว่าผมมันยาวเนี่ยครูจะใช้เบอร์สองในการ ลากขึ้นไปลากขึ้นตรงๆนะครับเอายาวแค่ไหนก็ลากขึ้นไปตรงๆแต่ทีนี้ผมด้านหลังเนี่ยมันยาวพอดีแล้วที่จะเจียปิดศีรษะด้านบนครูก็เลยไม่ได้ใช้เบอร์สองใช้เบอร์หนึ่งเบอร์เดียว ลักษณะของทรง Slick back undercut เนี่ยครับด้านด้านข้างด้านหลังเนี่ยจะเตียนขึ้นไปตรงๆเหลือไว้แต่ด้านบนนะครับ ทีนี้เราก็เก็บ เก็บในส่วนที่ ฟันของ hair clipper เนี่ยมันเข้าไม่ถึงคือต้องลากไปเรื่อยๆนะครับบางส่วนที่อาจจะล้มบ้างอะไรบ้างก็ลากไปเรื่อยๆ สังเกตอย่างไรสังเกตอย่างไรว่ามัน เสมอกันแล้วมันจะไม่มีเสียงผมโดนตัดนี่ครับมันจะได้ยินแต่เสียงเครื่องที่เดินนะครับ เนี่ยตอนนี้คือเกลี้ยงแล้ว โดยเฉพาะข้างหูหรือท้ายทอยเนี่ย มักจะถูก ละเลยไม่ได้ตัดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งบริเวณตีนผมเนี่ยมันจะอ่อนดังนั้นต้องต้องพยายามถูบ่อยๆนะครับเนี่ย ถูบ่อยๆ มันยังมีเสียงกึดกึดกึดอยู่นั่นแปลว่า มันยังไม่โดนตัดเนาะ เนาะ อ่า เหตุผลที่ทำไมถึงต้องมาตัดเองอย่างนี้ครับเพราะว่า ไปร้านตัดผมเนี่ยครูมี ช่างประจำ แล้วเวลา จะตัดทีก็ต้องโทรนัดทีไอ้โทรนัดนั้นไม่ว่าหรอกครับ พอนัดแล้วเนี่ยไปถึงร้านตามเวลานัดก็ยังต้องไปนั่งรอ ก็ไม่ว่าเขาหรอกครับเพราะว่ามันก็เป็นอาชีพเขา เขาก็ต้องเอา ลูกค้าไว้ก่อน ก็เลยอ่ะ นัดก็นัดแล้วยังต้องไปนั่งรออีกก็เลย หาวิธีที่จะ จัดการผมตัวเองซะเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่ง เวลาไปที่ร้านตัดผมเนี่ยเขาจะใช้เวลาในการตัดนานมาก ทำให้ ร้อนนะอยู่ใต้ผ้าเนี่ยมันร้อนทีนี้มาถึงขั้นตรงนี้เราต้องการเก็บให้เกลี้ยงเราก็ถอดเลยนี่ใช้ฟันของ hair clipper เนี่ย ล้วนๆเลยนะครับเก็บให้เกลี้ยง อ่าลากขึ้นไปตรงๆเลยครับตรงๆเลยด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ ลากขึ้นไปตรงๆเลย ก็เป็นนะว่าเนี่ย เสร็จแค่นี้ใช้เวลาประมาณเท่านี้ กี่นาทีไม่รู้อะนะครับ น่าจะเรียบร้อยแล้ว เราลองเช็คดูว่าส่วนไหนที่มันยังมีเนี่ยลองหยิบหยิบผมดูว่ามันยังมีเศษเส้นไหนที่มันยังหยิบติดอยู่ไหมนะครับก็ไม่มีแล้วมั้งนะ ทีนี้ และที่สำคัญนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือเปล่า ราคาของการตัดผมเนี่ยมันขึ้นตามอายุ โอเคแล้วเนาะครับก็ หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับพี่น้องเพื่อนๆที่เข้ามาชมครูสวัสดิ์พาทำนะครับในขั้นต่อไปจากนี้นะครับก็เพียงแต่เอา แว็กใส่หรือเจลใส่ก็ได้นะครับตอนนี้ครูยังไม่ได้สระผมก็เลยยังไม่ได้ใส่ เดี๋ยวขอหวีซะหน่อย โอเคนะครับทรงก็จะเป็นประมาณอย่างนี้ นะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะครับอย่างไรก็ตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อ YouTube จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆก่อนเมื่อครูสวัสดิ์พาทำคลิปออกมานะครับคลิปหน้าครูสวัสดิ์จะนำเสนอเรื่องอะไรติดตามชมกันนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ แปรงหายไปไหนวะเนี่ย แปรง